ละเอียดกลัวลืมอ่ะ ฝันว่ารถนี่จอดไปทางตะวันออกมันต้องออกนะตามหลักอะ แต่ว่าจะมีมอไซค์คลิกมาแทรกอยู่ มาจอดต่อท้ายอีกนี่
ต่อท้ายแสดงว่าไอ้นี่จะไปเลขหน้าบอก
ทั้งบนทั้งหลังอะอันนี้ตัวบนหรือเปล่านี่ตัวล่างหรือเปล่าไม่รู้43 42อะไรก็ว่า23ก็ว่าไป
อ
แต่เลืขรถอาจจะ670ตอง9อีกอะตัวหัวนะ
ม
พูดปากเปล่าเนี่ยแหละไม่เขียนหรอก เอา72อัน72อัน
อืม
มันระหว่าง67กับ432จะเอาตัวไหน
ล่างอ่ะ
เพราะว่าศูนย์น่าจะมาบนนะ
ศูนย์จะขึ้นบน
ศูนย์น่าจะอยู่ตำแหน่งนี้
ล่างนี่เน้นสองตัวพูดเอาเลยดีกว่า
ล่างเอาอะไรเนี่ยเบื้องต้นเอา เลขรถอะ67
67
นี่6กับ7
ครับ
แล้วก็42 32อะไรแบบนี้อยู่ประมาณ
43 32
อยู่ประมาณไม่เกินนี้เพราะเกี่ยวกับรถทั้งนั้นเลย
เห็นไหมศูนย์เบี่ยงขึ้นบนแล้วครับผม
ผมว่าเบี่ยง
<laughs>
โอ้ขนาดนี้ไม่ออกก็ไม่เสียใจเนาะ
ครับผม
ย้ำมากี่คืนแล้ว0770นะ
อ่ะลองดูครับเป็นแนวทาง
ก็อยู่ประมาณนี้นี่เป็นแนวทางอย่าไปเชื่อนะไม่ เห็นไหม907ก็ต่อกันได้นี่907 507ได้นี่ หรือ707 107ถ้าศูนย์มาหลักสิบก็อยู่ตรงนี้แล้วนะ โอ้กรอบแล้ว ไม่ได้สังเกตกรอบ <laughs> อันนี้กรอบคาดการไว้เฉยๆให้ดูนี่หน่อยประมาณนี้77ได้3กับ0 0กับ6ถ้าเราเติม7ก็ตามนี้ละ เห็นไหม
แม่นแล้ว
เติมก็ตามนี้
สวยนะ
นะครับอยู่ประมาณนี้ นี่ถ้า มาได้อยู่ประมาณนี้ตัวเก่า สไตล์ตัวเก่ามา2ตัวนะถ้ามา60ก็ถือว่าง่ายแต่ว่าน่าจะดังแล้วก็ เปลี่ยนไปตัวอื่นเถอะ ก็น่าจะ07นั่นละตัวเดียวนั่นละฝาก เขาเรียกว่าฝากอะไร ฝากตัวที่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ ฝากตัวผมว่ามันถูกยากอ่ะ07แต่ว่า
ครับ
มันย้ำมาขนาดนี้ก็เราก็คงไม่ปล่อยให้มันพลาดอ่ะ ก็ประมาณนี้ละอะไรมันก็สวยไปหมด บางคนก็ลอยไม่ ได้กินลองเขียนดู500กีบคูณ100แบบนี้ โอ้500กีบคูณ500กีบแบบนี้07ตัวเดียวเลยลงแล้วก็มี707แบบนี้ ลองเขียนดู ก็ฝันบังเอิญไปฝันว่า รู้สึกเป็นงานเหมือนจะมีเจ้าเหมือนพระพันปีจะเข้ามาในงานอะไรแบบนี้ พวกผมก็เป็นฝ่ายดนตรีหรือเปล่าไม่รู้
ดูเข้ายังครับ
ถ้ามาโอเคมันก็เข้าแล้วเนาะโอเค เข้าละ